ฉันชื่นใจเมื่อได้เห็น หัวใจเต้นเพราะได้เห็นดวงดาว เฝ้าแต่มองมิคลายสายตา ชื่นนักหนาชักพาสุขหรือไทย ฉันจ้องมองเป็นหนักหนา เห็นเธอเต็มตา แล้วก็หาเธอได้ เปรียบดังยา รักษาดวงใจ ชุบอารมณ์ให้ สดใสชื่นชีวัน มองขอมองให้ชื่นใจ เดี๋ยวเธอจะจากไป เหมือนใจจะขาดพลัน ต้องโศกสัน เพ้อรำพัน เห็นเพียงหน้ากัน ไม่พอฉันสุขใจ
สองคู่ เขารักกันมาก แต่มีเหตุให้ต้องพลัดพรากจากกัน ต้องพลัดพรากจากกัน แต่ด้วยอานุภาพของความรัก ทำให้เขาทั้งคู่ สามารถที่จะกลับมาเจอกันได้ใหม่ แม้ว่าจะเจอกันในโลกของปัจจุบันไม่ได้ แต่เขาก็สามารถที่จะเจอกันในโลกแห่งความฝันได้ ด้วยความรักของเขา <laughs>
ฉันชื่นใจเมื่อได้เห็น หัวใจเต้นเพราะได้เห็นดวงดาว เฝ้าแต่มองไม่คลายสายตา ชื่อนักหนาชักพาสุขไทย ฉันจ้องมองเป็นนักหนา เห็นเธอเต็มตาแล้วก็หาเธอได้ เปรียบดังยา รักษาดวงใจ ชุบอารมณ์ให้ สดใสชื่นชีวัน
มองขอมองให้ชื่นใจ เดี๋ยวเธอจะจากไป ใจจะชอบพัน ต้องโศกสัน ทรพัน เห็นเพียงหน้ากันไม่พอฉันสุขใจ แม้ จากไปใจคงเหงา ฉันคงจะเศร้าทุกข์จะเผาสวง อกจะตรมทุกทรมสวงใน ควันเอ่ยเมื่อไร จะได้เจอกัน วัน จากไปใจก็หายฉันแสนเสียดายคิดไม่ไหวใจสั่น
อยากจะเจอ เห็นเธอทุกๆวัน เธอกับฉันยังไม่ทันจะพูดจา
แม้ ตื่นไม่ได้เจอควัน ขอให้ฉันพบในฝันดีกว่า
จะได้พรำนำคำนำพาฝันคงเพลินกว่า อาจหาสุขด้วยกัน
เพียงเห็นกันไม่ชื่นใจ นิจาโอบเอ๋ยไม่เคยสัมผัสกัน
แต่ในฝัน สองเรานั้น เนื้อตัวอาจถูกกันเสพสวรรค์ยั่งยืน
ขอ ให้เจอเธอในฝัน เพราะว่าที่นั่นฝันร่วมกันคงชื่น อยากจะฝันเห็นกันทุกวันคืนฝันดีกว่าตื่น สดชื่นสุขใจ อยากจะฝันเห็นกันทุกวันคืนฝันดีกว่าตื่นสดชื่นสุขใจ
และนี่คือเรื่องราวแห่งความรัก ของคู่รักทั้งสองคู่เป็นยังไงคะ ซาบซึ้งดีไหมคะ รับรองว่าทุกท่านจะได้ชมชมด้วยความซาบซึ้งประทับใจแต่เดี๋ยวก่อน เห็นอีกแล้วรู้อีกแล้วเห็นอีกแล้ว เห็นอย่างนี้ รู้เลยว่าความประทับใจเหล่านี้จะครบสมบูรณ์แบบไม่ได้ถ้าขาดสีสันของตัวละครต่อไปนี้ ว้าว
โอ้ดวงดาวดูแสงนั้นพราวพราวเด่นลอยคว้างกลางฟ้าฟ้าไกล ดาวรายล้อมดวงเดือนไว้คงไม่แสงเดือนเลือนไกลเจ้าทำไมคงดวงเดือน
ยิ่งเห็นน้องก็ถือว่าสงสาร ข้าไม่รักดาวก็รักเดือน ดาวระยิบริบตาเหมือนดังจะย้ายว่าดวงเดือนไม่งามเหมือนหมู่ดาว
เมื่อไรหนอจันทร์จะงามข้าคอยเพราะความโศกเศร้า เฝ้าครวญถึงคราวคราเมื่อสองเรารักเฝ้าพนอต่อกัน
ชื่อไทยจะเปรียบรักใคร ชื่อ สุดจะฟื้นยามค่ำคืนนั้น จันทร์จะฉายไกลสวรรค์โอ้คืนนั้นยังจำมั่นว่าจะจันเป็นพยาน
โอ้ดวงดาวดูแสงนั้นพราวพราวเด่นลอยคว้างกลางฟากฟ้าไกล ดาวรายล้อมดวงเดือนไว้คงให้แสงเดือนเลือนไกลเจ้าทำไมคงดวงเดือน
ยิ่งถ้าน้องไม่ถือว่าสงสาร ข้าไม่รักดาวก็รักเดือน ดาวระยิบริบตาเหมือนดังจะย้ายว่าดวงเดือนไม่งามเหมือนหมู่ดาว เมื่อไรหนอจันทร์จะงาม
ข้าคอยเพราะความโศกเศร้า เฝ้าครวญถึงคราวคราเมื่อสองเรารักเฝ้าพนอต่อกัน ชื่อหาไทยจะเปรียบรักใคร ชื่อ สุดจะฟื้นยามค่ำคืนนั้น จันทร์เชิดฉายคลายสวรรค์โลกคืนนั้นยังจำมั่นว่าแจ่มจันทร์เป็นพยาน จันทร์เชิดฉายคลายสวรรค์โลกคืนนั้นยังจำมั่นว่าแจ่มจันทร์เป็นพยาน
ขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงทั้งหมดของขอพบในฝันสุนทราภรณ์เดอะมิวสิคัลค่ะ โอ้โห สวยงามมากๆเลยค่ะ ตาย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 เออเดี๋ยวรบกวนนักแสดงทั้งหมดอยู่บนเวทีกันก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะพูดคุยกันโอ้ยตายไม่แปลกใจเลยค่ะคุณผู้ชมเมื่อสักครู่นี้เนี่ยจะเห็นคุณหมอคุณแม่หมอกับผู้ช่วยของเขาออกมาพร้อมกับสามหนุ่มคลื่นลูกใหม่ของสุนทราภรณ์เพราะอะไรล่ะคะเพราะเขาออกมากันสองคนไม่ได้แน่นอนค่ะในส่วนของคีย์เพลงนั้น ก็เลยจะต้องมีตัวช่วยออกมาเป็นสามหนุ่มนะคะซึ่งเป็นคลื่นลูกใหม่อยู่แล้วมีความเป๊ะทางด้านทำนอง
ไม่มีปัญหาค่ะใครถือไมค์คนนั้นชนะ
ใช่ค่ะ เออยังไงตลอดการแถลงข่าวนี้ช่วยยืมไมค์ของคุณผัดไทยไว้เลยนะคะเขาจะได้สู้เราไม่ได้นี่คือโฉมหน้าของนักแสดงทั้งหมดในเรื่องนี้นะคะเราอาจจะต้องใช้ระยะเวลาสักนิดหน่อยในการ
ถามเขาดู
มาถึงพระเอกของเรากันก่อนเลย
ถามเขาดูว่ายากแค่ไหน
คุณ Natthew คะ หาไมค์ค่ะ
ได้ไหมครับ
ขอเสียงปรบมือให้คุณ Natthew หน่อยค่ะ คือเราเล่นละครเวทีมาแล้วหลายเรื่อง
ครับ
เรื่องนี้ตัดสินใจยากไหมคะกว่าจะรับ
โอ้โหตัดสินใจยากไหม ก็เรียกว่าง่ายที่สุดในชีวิตมั้งครับคือ
อ๋อจริงเหรอคะ
ใช่ครับคือผมอยากเล่นละครเวทีสุนทราภรณ์อยู่แล้วคือผมมาดูอยู่แล้ว
ค่ะ
หลายๆซีซั่นผมก็ได้มาชมนะครับแล้วก็คือต้องบอกว่าในฐานะที่เป็นนักร้องนักแสดงคนหนึ่งอะครับ
ค่ะ
คือเหมือนว่ามันไม่ต้องใช้ความคิดตัดสินใจความกล้าที่จะร้องหรืออะไรมันคือความภาคภูมิใจและเป็นเกียรติที่สุดมากกว่าที่จะได้เล่นแล้วก็ถ่ายทอด
ค่ะ
บทเพลงสุนทราภรณ์
และสำหรับน้องพิมพ์นะคะเราเป็นนิสิตเนาะจาก สถาสถาปัตย์ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วเป็นนางเอกด้วย
ค่ะ
แล้วมารับ ร้องเอ่อละครเวทีครั้งแรกด้วยหนักใจไหมคะ
ค่ะ เอ่อคล้ายๆพี่ Natthew ค่ะอย่าใช้คำว่าหนักใจเลยมันเป็นเกียรติแล้วก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจมากๆในชีวิตอย่างหนึ่งเหมือนกันเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยก่อนที่พิมจะได้มาเล่นละครเนี่ยพิมก็เคยเป็นนักร้องมาก่อนซึ่ง
ค่ะ
การร้องเพลงการขับร้องเนี่ยมันเป็นสิ่งที่พิมรักอยู่แล้ว
อืม
ซึ่งสองสิ่งคือแสดงและการร้องเพลงมารวมอยู่ในที่เดียวกันมันเป็นการตัดสินใจที่ง่ายมากอยู่แล้วค่ะและยิ่งเป็นเพลงสุนทราภรณ์ซึ่งเป็นเพลงอมตะแล้วก็มีคุณค่ามากๆสำหรับแบบประเทศไทยเนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นคือเป็นเกียรติสูงสุดอยู่แล้วค่ะอืม
ค่ะ ตัดสินใจน้องพิมพ์บอกว่าง่าย ลองมาแสดงดูแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ยากมากค่ะ
ค่ะ
<laughs> ยากมากแต่ว่าต้องบอกว่ามันมันเป็น เป็นศาสตร์ใหม่ในตัวพิมพ์มากแล้วมันได้พัฒนาในด้านการแสดงพิมพ์มากๆเลยเพราะว่ามันไม่มีคัทมันไม่มีเทคเราไม่สามารถแก้ไขอะไรได้เลยเพราะฉะนั้นทุกอย่างที่เราแสดงออกมามันต้องเป๊ะแล้วเอ่อความรู้สึกทุกๆอย่างที่เราถ่ายทอดออกมาเนี่ยมันต้องต่อเนื่องตลอดทั้งเรื่องอะค่ะเพราะฉะนั้นมันเป็นอะไรที่สดแล้วก็รู้สึกได้จริงๆเราต้องทำให้คนดูรู้สึกได้ในในตอนนั้นเลยเพราะฉะนั้นพิมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มีเสน่ห์มากๆค่ะละครเวที
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ไม่ใช่แค่น้องพิมเท่านั้นที่รู้สึกว่าลำบากเหลือเกินเมทา